ขบวนของมหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษนะคะ ขบวนแรกค่ะเป็นขบวนน้อมอาลัยสมเด็จพระพันปีชนเมืองศรีสืบสานในพระคุณ แผ่นผืนฟ้าปริแยกแตกยับ ดินพลิกกลับทรุดโทรมโลกสลาย ร่ำร้องกลู่คำรักน้ำตาพลาย ให้ครวญคร่ำนำอาลัยในพระองค์ มหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ผู้เสด็จสู่สวรรคาลัยด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้
ครับผมน้อมเกล้าอัญชุลี พระราชชนนีพันปีหลวง ดุจดั่งตะวันดวง พระมาด่วนคันลาลัย พระคืนสู่ฟ้าสวง พระศกปวงกลั้นน้ำตา สำนึกคุณพระแม่ย่า คันไลฟ้าสรานเทินนะครับ แล้วก็ผู้ที่ถือป้ายนะครับ อัญเชิญนะครับ พระผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย อาจารย์ดรชูวิทย์นาเพีย ท่านรองอธิการบดี รองศาสตราจารย์ดรเอมอรแสนภูวา ท่านรองอธิการบดีครับ
ค่ะซึ่งขบวนชุดนี้นะคะจะเป็นขบวนน้อมอาลัยสมเด็จพระพันปีชนเมืองศรีสืบสานในพระคุณในนามของคนของพระราชาข้าของแผ่นดินค่ะ
ครับก็ถือว่าประชาชนชาวจังหวัดศรีสะเกษสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณนะครับ โดยเฉพาะสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะครับ ซึ่งมีพระเมตตาต่อประสบนิกรชาวจังหวัดศรีสะเกษทุกหมู่เหล่าครับผม